สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวทองแดงนะครับ ก็ตั้งอยู่แถวสงขลานะออกมานอกเมืองนิดนึงนะทางที่จะไปเกาะยอใช่ไหม อันเนี้ยร้านเนี้ยเขาบอกว่าเปิดมานะประมาณ40กว่าปีนะทุกคนนะแล้วดูเมนูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่มาดูเมนูนะครับเขามีหลากหลายนะอันนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับพวกหมึกไข่ต้มหวานหมึกไข่นึ่งมะนาวนะผัดเผ็ดปลามีลังปลาแปลกๆปลาท้องถิ่นเนี่ยราคา100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็มีพวกปลาสำลีปลาจระเม็ดอะไรพวกนี้นะกุ้งแม่น้ำก็มีปลาเต่าเต้ยก็มีนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นพวกเมนูแกงส้มเนี่ยร้านเนี้ยบอกเลยทำถึงนะเราเคยมากินนานแล้วนะครับเดี๋ยวปักหมุดให้อีกทีนะว่าอยู่ตรงไหนนะเป็นร้านที่คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็กินกันนะข้าราชการต่างๆ หรือว่าพวก พนักงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่มาอยู่แถวๆเนี้ย ราคาไม่แพงครับ100 กว่าบาท รู้สึกว่าร้านนี้เขาจะเป็นเจ้าของแพปลาหรืออะไรนี่แหละ อ่ะอันนี้ก็พวกเมนูขนมหวานข้าวราดจานเดียวข้าวราดจานเดียวก็60-70 บาทอะไรประมาณนี้ แต่ผมใช้ ChatGPT นะดูประวัติของร้านกันเลยนะร้านครัวทองแดงเนี่ยเป็นร้านที่อาหารที่ชื่อดังในจังหวัดสงขลานะครับแล้วเขาตั้งอยู่ที่บริเวณ5แยกเกาะยอนะหมู่บ้านธนดีตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาเปิดให้บริการมา10 ปีผมเคยมากินนานและเมื่อหลายปีที่แล้วนะพ่อตากับแม่ยายเนี่ยพามากินนะครับร้านนี้เด่นเรื่องอาหารจีนอาหารพื้นบ้านอาหารปักใต้แล้ววัตถุดิบเขาสดใหม่นะเพราะว่าเขา มีแพปลาเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาจะเปิดบริการ 11 โมงถึง 3 ทุ่มของทุกวันนะฮะแล้วก็มีบริการส่งอาหารในพื้นที่ไม่เกิน 3 กิโลเมตรด้วยนะครับบรรยากาศในร้านเนี่ยเป็นห้องแอร์นะมีอยู่ประมาณ 3-4 โซนด้วยกันนะครับแล้วก็ร้านนี้ที่จะขาดไม่ได้เวลามาทุกครั้งก็คือเรื่องของหมึกไข่ต้มหวานอันนี้อร่อยมากเลยคอมเมนต์แล้วก็ แกงส้มนะครับหรือว่าแกงเหลืองเนี่ยก็รสชาติจัดจ้านไม่แพ้กันวันนี้สั่งไปทั้งหมด 4-5 อย่างนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับผม ทุกคนแล้วตอนนี้อาหารบางส่วนมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น ผัดกะเพราหมูนะครับผัดกะเพราหมูนะแล้วก็อันเนี้ยตัวที่เด็ดเลยนะ หมึกไข่ต้มหวาน นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น นี่สามชั้นมะกรูดนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองชิมผัดกะเพราก่อนนะครับตอนนี้ ผัดกะเพรารสชาติเข้มข้นเลยเป็นกะเพราหมูนะทุกคนนะ สีสันแบบ โอเคเลยอ่ะ นะ อร่อย สามชั้นทอดใบมะกรูด อันนี้ร้านนี้ผมว่าอร่อย สามชั้นทอดใบมะกรูด ร้านครัวทองแดงนี่ผมก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วรสชาติ นะครับยังคงจัดจ้านเหมือนเดิมนี่แกงส้มนะ รสชาติเขาจะแบบ ออกเค็มๆแต่จะไม่ได้ติดหวาน นะครับ คือรสชาติแบบนี้ จะคล้ายๆแบบใจดีชิมที่กรุงเทพแต่ใจดีชิมจะติด ออกหวานกว่านี้หน่อยนะ แต่รสชาติใกล้เคียงกันแล้วก็ไอ้ตัวทีเด็ดที่ผมบอก ไอ้หมึกไข่ต้มหวานเนี่ยอร่อยนะ แต่ถ้าไม่ได้มากินที่ ปักใต้สงขลาแท้ๆเนี่ย ก็ในกรุงเทพก็พอมี ร้านใจดีชิมมีเหมือนกันคล้ายๆกัน นี่ ก็ ตัวน้ำราดนะครับ ดีครับ แล้วก็ โอ้ ไข่ในหมึกกระต่อย ปลากระบอกนี่ก็ ถือว่าเป็นปลาปักใต้เหมือนกันนะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ๆประมาณนี้หายากเหมือนกันนะครับทุกคนนะ ทอดมาแล้วร้อนกรอบๆนะแล้วก็ สด ปลากระบอกนี่นะ มีไข่มาด้วยนะทุกคนนะนี่เห็นเปล่า ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้กินของคาวครบหมดแล้วโอ้โหต้องบอกว่าจานใหญ่มาก คือกินกัน4คนแทบไม่หมดทุกคนแล้วกุ้งเขาตัวใหญ่จริงๆอ่ะ นะปลากระบอกนี่ไข่ทุกตัวนะครับแล้วก็ตัวหมึกหวาน หมึกต้มหวานนี่ก็อร่อยนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะสั่งไอ้ตัว ขนมหวานนะเขาเรียกว่าลูกลานลอยแก้วมากินดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าคือตอนแรกเราถามว่าลูกลานลอยแก้วมันเหมือนลูกตาลไหมเขาบอกไม่เหมือนเหมือนลูกชิดเดี๋ยวต้องลองกินดูว่าเป็นยังไงนะนี่มาแล้วนะครับเป็นขนม ลูกลานลอยแก้ว จะมาเป็นอย่างนี้เว้ย มันจะกลมๆนะแต่ว่ากัดเข้าไปอ่ะรสชาติอ่ะมันเหมือนลูกตาลนั่นแหละแต่ว่ามันจะกลมเว้ย อร่อยอ่ะ ขนมหวานอร่อยอ่ะ สดชื่นเลยสำหรับร้านครัวทองแดงก็เป็น ร้านหนึ่งนะในสงขลานะที่แบบรสชาติแบบ original นะครับ แกงส้มจะออกเค็มๆนะจะไม่ได้ออกแบบรสหวาน เครื่องแน่น วัตถุดิบดีนะครับ แล้วก็จานใหญ่มากนะ ใครผ่านมานะลองมากินดูนะทางไปหาดใหญ่นะ ถ้าเกิดมาจากหาดใหญ่ก็คือทางเข้าไปเมืองสงขลา5แยก เกาะยอนะครับผมเดี๋ยวคิดตังมาแล้วเป็นกี่บาทนะฝากติดตามชมด้วยนะครับ ทุกคนครับก็มื้อนี้ที่ครัวทองแดงนะ เรากินไปทั้งหมด 1,030 บาทนะครับก็มีหมึกไข่ต้มหวาน180แกงส้มชะอมกุ้งนะ160ปลากระบอกทอดขมิ้นคิดเป็นกิโลนะกินไปทั้งหมด2ตัว4ขีดขีดละ70บาทนะครับทั้งหมด4ขีด280ทอดใบมะกรูดนะหมู3ชั้น120ผัดกะเพราหมู110บาทข้าวเปล่า50บาทนะ1โถนะครับแล้วก็ลูกลานลอยแก้ว ถ้วยละ30บาท2ถ้วย60น้ำอัดลม60น้ำแข็งถังเล็ก10บาทนะทั้งหมด1030 แน่นๆนะครับแน่นๆจุกๆนะฮะราคาดีนะครับทุกคนอ่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมานะลองดู นะครัวทองแดงนะ5แยกเกาะยอนะครับทางไปหาดใหญ่หรือใครมาจากหาดใหญ่ก็คือทางเข้าสงขลานะครับผม ไม่ค่อยห่างจากตัวเมืองสักเท่าไหร่นะก็ลองมาดูนะครับฝากติดตามชมช่อง VinTer Story ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เรามากินเย็นตาโฟนะแม่ใหม่บอกว่าเป็นร้านท้องถิ่นเลยนะครับที่คนส่วนใหญ่เขามากินกันนะชื่อร้านเฮียล้งเย็นตาโฟนะครับผม ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามากินที่ร้านเฮียล้งเย็นตาโฟนะแล้วก็เมื่อกี้เราสั่งมาเป็นนี่น้ำเต้าหู้แม่บอกว่าแม่ใหม่บอกว่าต้องลองชิมดู
ไม่ใช่ของโรงเรียนอ่ะ ผิดลองก่อนเปล่า
คล้ายๆไวตามินเลย คล้ายๆไวตามินใช่แต่ว่านี่เหมือนเขาทำมาสดนะ
กินน้ำแดงเลย
แล้วก็ที่สงขลาเนี่ย original เลยที่เขาจะต้องมีหลายๆร้านนะที่ผมเห็นเนี่ยคือลูกชิ้นแบบนี้เขาเรียกอะไรชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมู แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยดูเห็นปะ มันจะมีรสชาติความหนึบๆอ่ะ จะมีรสชาติความหนึบๆนี่แล้วก็
เรากินนี้ปะ แม่บอกว่าเติมได้เลย
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟโอ้โหชามใหญ่มาก ใครไม่กินเนื้อต้องบอกเขานะ ว่าไม่เอาเนื้อนะเมื่อเขาใส่มาครับ เพราะเขาเป็นลูกชิ้นรวมนะชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปเนี่ยจะออกเป็นทรงที่แบบ มาเชงเชงนะ
อร่อย
มาเชงเชง มีความกลิ่นเต้าหู้ยี้มานิดหน่อย ถ้าใครอยากเติม เข้าไป นะเขามีตัว เต้าหู้ยี้แยกมาให้ต่างหากตอนนู้นเราเคยมาแล้วนานแล้วตั้งแต่ยังไม่มีลูกนะ เคยมากินละโอ้โหเลยให้ดูพริกน้ำส้มเขาดิโอ้โห ไอเนี่ยเอาไว้กินกับลูกชิ้นอะ เอาไว้กินกับลูกชิ้นเป็นร้านเก่าแก่นะร้านคู่อยู่กับเมืองสงขลาแล้วทุกคน มันไม่ได้แมสคือ ไม่ได้มีคนนอกมากินสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใน list ของร้านดังๆที่ว่าใครจะไปกินแต่มันเนี่ย มันเป็นร้านที่คนท้องถิ่นเขาแนะนำจริงๆอ่ะคนที่อยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ
ลูกชิ้นหมู
อร่อย นี่เราปรุงไปนิดหน่อย นะครับ ตัวลูกชิ้นเนี่ยเป็น signature ดีมากคุณ เรามากินนะมีร้านท้องถิ่นนะครับมีคนท้องถิ่นแนะนำนะเย็นตาโฟเฮียล้งเดี๋ยวคิดตังค์มาเป็นกี่บาทครับ วันนี้ที่เรามามันมีแค่ เส้นใหญ่กับ หมี่ขาวนี่นะครับน้ำจิ้มเดี๋ยวกินกับลูกชิ้นแบบนี้นะ อร่อยน่าดูเลยนะครับผมเจ้าลูกชิ้นหมูแบบนี้นะ ผมเคยลองเอาไปทำเล่นๆดูทำยังไงก็ไม่เหมือนมันไม่หนึบแบบเขาอะ เนี่ย เราเคยทำกินเล่นนะจำได้ปะ
เสีย
โอ้ นี่ครับ เหมือนตอนนั้นให้อันนี้เขียนสูตรให้นะนี่ อร่อย จิ้มกับ น้ำพริกสูตรของเขา เดี๋ยวเราไปกันต่อนะเพื่อนนะ ไปดูว่าคิดตังค์มาจะกี่บาทนะครับ
ในจานเขาเอามาให้เรา
ทุกคนครับเมื่อกี้เราไปกินร้านเฮียล้งเย็นตาโฟนะครับเป็นร้านท้องถิ่นนะร้านที่แบบแม่ใหม่นะซึ่งเป็นคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กนะแนะนำเลยนะครับมากินทั้งหมดหมดไป317 บาทอ่ะเดี๋ยวผมนึกออกแล้ว EP เนี้ยผมว่าผมไปร้าน local ของสงขลาดีกว่านะน้องวินนะ
ใช่
นะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับผม เช้าเนี่ยเราจะมาทานร้านสตูนะครับเป็นร้านข้าวสตูเกียรติฟังนะฮะซึ่งเขาจะมีสาขาเดิมก็คือตั้งอยู่ที่ถนนนางงามใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขามีมาเปิดสาขาใหม่แล้วจะอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาบริหารธุรกิจสงขลานะแล้วก็คริสตจักรสงขลาอยู่ฝั่งตรงข้ามแถวคริสตจักรแล้วก็พวกวิทยาลัยอาชีวะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีที่จอดรถแบบนี้แต่ถ้าใครมาแล้วไม่มีที่จอดรถก็คือไปจอดที่ ตรงศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับเลี้ยวเข้าไปเนี่ย50 เมตรจะมีที่จอดรถอ่ะเดี๋ยวลองมากินสาขานี้ดูนะ ป้ากับแม่เนี่ยเขาแนะนำมาที่นี่นะผมก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วผมเคยไปกินที่สาขา original นะก็คือที่ถนนนางงามแล้วก็เพิ่งจะเคยมาสาขานี้ครั้งแรกโอเคนะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับข้าวสตูเกียรติฟังครับผม นี่นะครับหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะฮะข้าวสตูเกียรติฟังสาขารามวิถี แล้วมีที่ดีก็คือตรงนี้เขามีเป็นห้องแอร์ด้วยนะ เปิด 6:30 ถึงบ่าย 2 โมง แล้วก็ร้านนี้จริงๆแล้วมันเป็นร้านที่ดังในสงขลานะทุกคนที่มาจังหวัดเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมากินนี่แหละแต่ว่าเขาก็จะไปกินที่สาขาถนนนางงามใช่ไหมซึ่งเป็นสาขาเก่าแก่แต่ว่าตรงนั้นจะไม่มีแอร์นะทุกคนตรงเนี้ยเขามาเปิดใหม่เป็นสาขาใหม่ที่นี่มีห้องแอร์นะครับแล้วก็เปิดมาตั้งแต่ปี 2480 นะหมายถึงว่าร้านของเขาทั้งหมดนะแต่ว่าสาขาเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเปิดมาประมาณกี่ปีละ2480เนี่ยเปิดมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 88 แล้วแล้วก็เป็นน่าจะเป็นทายาทรุ่นที่ 3 แล้วที่มาเปิดนะฮะร้านนี้มีดีอะไรนะมีเรื่องของข้าวสตูนะข้าวสตูหมูสตูไก่นะหมูกรอบนะครับไส้กรอกตับไหหลำอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นพวก บะจ่างซาลาเปา ขนมจีบซึ่ง คนที่เนี่ยนิยมทานเป็นอาหารเช้ากันนะครับ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเขาจะค่อนข้างที่จะเด็ดหน่อยนะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของน้ำจิ้ม นะ นี่ ก็จะเป็นคงความเป็นเอกลักษณ์นะมีพริกๆแบบเนี้ย รสชาติเขาจะแบบไม่ได้แบบเป็น เค็มมากแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะกลมกล่อมพอดีกินกับข้าวเนี่ยพอดีเลย เดี๋ยววันนี้เราสั่งไป 3-4 อย่างนะเป็น signature นะฮะก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมฝากติดตามชมด้วยนะครับทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากไปสาขาที่ถนนนางงามนะมันอาจจะแออัดแล้วก็ร้อนใช่ไหมลองมาที่สาขานี้นะถนนรามวิถีเนี่ยนะครับนี่เขามีเป็นห้องแอร์นะ แล้วก็บรรยากาศในร้านกว้างขวางสะดวกสบายนะครับเนี่ย นี่นะ ไอตัวนี้เป็น signature ไส้กรอกตับไหหลำผมก็ไม่เคยกินนะวันนี้สั่งมานะครับนี่บรรยากาศในร้านนะ ดีมากกว้างขวางมากสะดวกสบายนี่นะทุกคนนะ ข้าวเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับไอ้ตรงเจ้าที่เป็นถ้วยน้ำจิ้มอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวน้ำจิ้มแบบนี้ใช่ไหมนี่ที่เขามีนะ นี่น้ำจิ้มแบบนี้ อร่อยเด็ดมากทุกคน ใส่เข้าไปเลยนี่ แบบนี้ เนี่ยผมไม่ได้มากินหลายปีละ เดี๋ยวรอสตูนะครับผม เนี่ยตอนนี้มาเต็มโต๊ะแล้วนะครับก็มี สตูหมูสตูไก่นะหมูแดงหมูกรอบนะครับ แล้วก็มีเป็นไส้กรอกตับไหหลำใช่ป่ะแล้วก็มาเป็นขนมจีบนะซาลาเปาแล้วคุณดูเทียบมือกับมือผมเนี่ยหมูแดงก้อนเบ้อเริ่มเลยนะ30 บาท แล้วก็เป็นหมูสับนะฮะแล้วก็มีเป็นตรงนี้นะข้าวสตูหมูสตูไก่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็สั่งข้าวมาทั้งหมด4จานนะทุกคนนะเดี๋ยวลองชิมกันเลยนะครับอันนี้คือในส่วนของข้าวสตูนะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ อ๋อหมูกับไก่ผสมกันนะ แล้วก็ตัวที่เด็ดที่บอก น้ำจิ้ม ราดลงไป นะครับ น้ำซุปอะครับถ้าเราชิมน้ำซุปเปล่าๆนะ มันจะมีความที่แบบคล้ายๆน้ำซุปพะโล้อ่อนๆนะ คือจะไม่ได้เป็นแบบน้ำซุปพะโล้เข้มข้นหวานๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็น ซุปอ่อนๆที่สามารถสดได้นะครับ อร่อยอยู่ทีเดียวนะ แล้วก็นี้เขาเรียกว่าไส้กรอกตับไหหลำ เป็นแบบนี้ แล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับ น้ำจิ้ม สักอย่างหนึ่ง อร่อยนะ ไส้กรอกตับไหหลำอร่อย อันนี้คือแบบ1จาน80 บาทอร่อย แล้วก็ หมูกรอบ หมูกรอบ เดี๋ยวชิมแบบหมูกรอบเดียวๆฟังเสียง กรอบทุกคน แล้วน้ำจิ้มเนี่ย มันเข้าได้กับทุกอย่าง ดีมากดีมาก ก็ เดี๋ยวลองขนมจีบอ่ะ ที่สงขลา ขนมจีบเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสแบบนี้ว่ะ ซอสแบบ คล้ายๆเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นซอส หวานนะ มันจะไม่ใช่จิ๊กโชว์ อันนี้5 ลูก 25 บาท เป็นซอสหวานๆแต่ผมชอบจิ๊กโชว์มากกว่า มันจะ ออกหวานๆน่าจะเป็น signature ของ ทางฝั่งเนี้ย แล้วก็นี้30 บาทลูกเท่านี้ทุกคนดูเทียบกันหน้าผมอะ ใหญ่มากนะ อ๋อ อันนี้เป็นหมูสับ อันนี้เป็นหมูสับทุกคน นี่ โอ้โห ดูดิ ใหญ่ว่ะแล้วมีไข่ข้างในอ่ะ ให้มาเติมไหมเอาวะ เอาเปา เดี๋ยวชิม นี่ ข้าวหมูสับ อร่อยดี อันนี้หมูแดง หมูแดงก็ประมาณนี้แต่จะเล็กกว่าหมูสับนะครับอ่ะแบบมาดูข้างใน นี่ หมูแดงนี่ผมชอบนะ ปลาเปาหมูแดงอร่อยมากแนะนำเลยนะถ้าใครมาสงขลาไม่อยากที่ไปกินแถวถนนนางงามนะ เนื่องจากที่จอดรถน้อยอากาศร้อนอะไรก็ตามแต่มากินที่นี่ได้นะครับสาขา รามวิถี นะครับแล้วก็เดี๋ยวคิดตังค์ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผมฝากติดตามชมนะครับ ทุกคนครับก็เมื่อกี้กินไปทั้งหมดนะครับ495 บาทนะสำหรับร้านเกียรติฟั่งสาขารามวิถีนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ไหนต่อนะฝากติดตามชมด้วยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ถนนนางงามที่จังหวัดสงขลานะวันนี้ตั้งใจว่าจะมากินร้านแต่ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ที่แม่ใหม่บอกว่ากินมาตั้งแต่เด็กทีนี้เราก็เคยมาหลายปีแล้วใช่ปะเดี๋ยวมาอัปเดตกันดีกว่าว่าเมนูเขาหรือว่าราคาอาหารในปี 2568 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับไปกินร้านแต้กันนะฮะถนนนางงาม เรามาบรรยากาศช่วงเย็นนะเขานิยมมาช่วงเช้ากันนะทุกคนนะแต่ว่าวันนี้เรามาบรรยากาศช่วงเย็นใช่ป่ะเดี๋ยวตามน้องมาวินไปนะครับซอยนี้มีแต่ของดังๆทั้งนั้นน่ะทุกคน นี่ทองเอกสัมบันนีขนมหวานเดินระวังนะฮะทุกคน ไป นี่นะครับ เดี๋ยวเรามากินร้านนี้กัน นี่เป็นร้านเก่าแก่ นี่มาแล้วถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว แต้เฮียงอิ้วนะเขาเปิดบริการ 11:30 ถึงบ่าย 2 โมงรอบแรกแล้วก็รอบหลังจะเป็นบ่าย 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูร้านแต้เฮียงอิ้วในปี 2568 กันนะ อัปเดตนะ แต่ในรายการอาหารตรงนี้เขาอัปเดตเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับอย่างยำมะม่วงเนี่ย 60 บาทนะ แล้วก็พวกเป็ดพะโล้หมูแดงอะไรเงี้ย100 บาทนะครับ เมนูต่างๆมันมีราคาเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ เนี่ยเพื่อนๆไล่ดูเอานะครับ สนใจตรงไหนก็กด pause แล้วก็ดูเอานะ ตั้งแต่ 60 บาทอะไล่ไปจนแบบแพงสุดก็คือประมาณ 350 บาทเท่านั้นเอง
วากีคืออะไร
นี่ นะครับ มีหลากหลายนะ
วากี
อย่าให้แม่ใหม่สั่งนะ เพราะว่าแม่ใหม่กินตั้งแต่เด็ก อ่ะนี่จะหน้านี้
จะยืนคดีหรือเปล่า
นะครับ
คดีหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็มีประมาณ100 200อะไรประมาณนี้นะฮะ
เปล่า
แล้วก็ถ้าเป็นพวกพิเศษก็จะเป็นพวกปลากระบอกปลากระพงอะไรเงี้ย กุ้งแม่น้ำอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะแบบ โลละ คิดตามน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะฮะ เท่าที่ผมดูอะเอามาวินกินน้ำชานะ ที่นี่เขามีน้ำชาฟรีเสิร์ฟด้วย
อ่า
นะลองดิ สดชื่น สดชื่น เป็นไง <laughs>
ดีเลยดีเลย
สดชื่นไหมลูก นี่ได้ feel นะ ได้ feel เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสั่งเป็นยำมะม่วงทรงเครื่องนะ เต้าหู้ราดหน้ากุ้งสับนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำใส ต้มยำแห้งราดปลากระพงนะฮะ เป็ดพะโล้หมูแดง ลูกชิ้นปลาลวกกระเทียมนะฮะ แล้วก็ข้าว2จานนะ น้องมาเตอร์กับน้องมาวินยังไม่กินนะครับ อ่ะโอเค ส่งเมนูเลย นี่ แล้วเขามีน้ำชา อันนี้ฟรีปะ เขาก็จะมีน้ำชามาให้เป็นหนึ่งกานะ แล้วก็มาตามจำนวนคน อย่างบ้านเรามา4คนเขาก็มีแก้วมาให้4รสชาติ ชื่นใจ กับอากาศร้อนๆตอนนี้เดือนเมษายนร้อนมากทุกคนเมื่อกี้ไปเดินแหลมสมิลามาโคตรร้อน นะครับ แต่ว่า feel ดีบรรยากาศดี แล้วตรงนางเงือกนั้นสวยมากบอกเลยว่าสวยมากเหมือนอะไรนะเขาบอกว่าเหมือนอะไรนะเมืองอะไรนะโคเปนเฮเกนอะไรปะประมาณนั้นอะที่บอกว่ามีแบบนี้อีกอันนึงอะที่เป็นเงือกลักษณะอย่างเงี้ย
เก็ต
เนี่ยแนวเดียวกันเลยนะ
เหี้ย
ตอนนั้นอะเขาสร้าง
กันข้าวเลย
เงือกเนี่ยที่ผมไปอ่านในใบประวัตินะ ค่าสร้างตอนนั้นอ่ะน่าจะหลายปีแล้วอ่ะ 60,000 บาทมาเตอร์ เงือกตรงนั้นอ่ะ 60,000 บาท แต่ทุกวันนี้เนี่ย โหน่าจะหลายมูลค่าหลายแสนนะ เพราะว่าเรื่องของตัว วัสดุที่เขามาทำเนี่ย
ผมนะไม่
มันเป็นเหมือนเป็นทองเหลืองหรือเป็นสำริดอะไรสักอย่างอ่ะ
จริงๆมันอยู่ใกล้ๆเกลือมันต้องตกมันต้องหลุดบ้าง
ใช่ใช่อันนี้คือยิ่งนานวันเข้ายิ่งสวยอ่ะยิ่งแบบเป็นสำริดที่ออกเป็นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย นะถือว่าเป็นโซนที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะเริ่มชิมเลยนะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับ คือลูกชิ้นเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟมาแบบมีน้ำจิ้มนะเขาจะโรยกระเทียมเจียวมานะฮะ นี่ประมาณนี้ทุกคน ตัวลูกชิ้นดีครับ กระเทียมดี รสชาติแบบ หนึบหนึบแน่นแน่น เสิร์ฟมา1 2 3 4 5 6 7 8 ลูกราคา
อุ้ยเดี๋ยว บอกว่าอะไรนะ
60 บาทถือว่าโอเคนะ
ตรงไป
แล้วก็
เฮ้ยอยากรู้ว่าตรงไปอ่ะ
ตัวยำมะม่วงเนี้ยเป็น signature นะ
เข้าไป
เวลามาเนี่ยต้องสั่ง
ไปที่ป่า
นี่
เย้ แปลก รู้นะมาส่งคลิปแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน
อืม
อร่อย อร่อยทุกคนแล้วก็
แล้วเขาจะเขียนมาใช่ไหม
เขาใช้มะม่วงอะไรวะแม่
นี่แหละ
มะม่วงเบามะม่วงเบา
ตรงไปตรงไป เฮ้ย
จ้ะ สั่งยัง
เฮ้ย กดแอปคนที่หนึ่งเพื่อเต้นเพลงนี้
มีร้านน่ากินสัก
อ่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้
อร่อยเนาะ
เรียกเลยเพลงนี้
recommend เลย
อืม
เขาใช้เป็นมะม่วงเบา แล้วก็แบบ ไม่เปรี้ยวมากกำลังดีแล้วก็ที่มาอีก
ไม่
นะ
เฮ้ย
นี่แล้วก็นี้เต้าหู้ราดหน้าเต้าหู้กุ้งสับโอ้โหน่ากินทุกคนดูดิ อาหารไวมากนะเมื่อกี้เราสั่งไปแป๊บเดียวเองมาแล้วอ่ะ
ใช่ เดียว
นี่แล้วก็นี้ วันนี้จะได้ ไม่มีเป็ดแต่ว่ามาเป็นหมูแดงอันนี้จานก็เริ่มเนี้ย100 บาททุกคน
100 บาท
ทุกอย่างถูกหมดเลยนะแล้วก็
100 บาทแต่ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากนี่แล้วก็ต้มยำนะครับ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อินเสิร์ตให้ดูนะว่าอาหารเขาเป็นประมาณไหนนะทุกคนนะมีลูกชิ้นนะครับแล้วก็ต้มยำ แล้วก็หมูแดงนะทุกคนนะแล้วก็ยำมะม่วง ก็ราดหน้านะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็สั่งมาเป็นข้าวเปล่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างสุดท้ายนะทุกคนนะ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเป็นต้มยำแห้งปลากระพงอ่ะ เนี่ย โอเคนะน่ากินมากเลยนะ100 บาทนะประมาณนี้
เป็นควันเลย
เดี๋ยวผมเริ่มกินเลยแล้วกันนะที่ร้าน แต้เฮียงอิ้วที่สงขลานะถนนนางงามคือจริงๆอ่ะเป็นร้านที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแหละ เขาดังอยู่แล้วทุกคน
ล้ม คนขโมยล้มไป
คือใครมาผมแนะนำเลยสักครั้งหนึ่งมาลอง
ตั้งทำไม
นะครับแล้วเมนูอาหารเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะเขามีช้อนกลางให้หมดแล้ว
อือ
ใช่แต่ก่อนไม่มี
เมื่อก่อนเนี่ยจะเวลามาจะไม่ได้มีช้อนกลางแต่ตอนนี้คือทุกอย่างพัฒนาหมดเลยทุกคนเดี๋ยวผมกินเป็นเต้าหู้ก่อนนะ เต้าหู้นี้นะครับ
โอ้โห เออเออ
อร่อย อาหารนะเขาจะออกจีน
จริงๆมันง่ายนะ
จีนนะ
แต่เขาทำไม่ยาก
เป็นอาหารรสชาติแบบ
มีคนบอกว่ามัน
พื้นเมืองเก่าแก่สงขลาเนี่ย อร่อย
ดุย
อันนี้หมูแดง
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ลูกตัวใหญ่
เอ้ย
เห็นไหม
อ้าว
หมูแดงอ่ะ
เนี่ย
จะ นุ่มนะแต่ว่า
น่าจะได้
รสชาติจะออกแบบติดเค็ม จะไม่เหมือนแบบ
เสียง
น้ำราดหมูแดงที่เราเคยกินเป็นแบบน้ำราดเย็นๆไอ้
นานมากเลยอ่ะ
หวานๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะออกเป็นน้ำราดแบบเค็มๆหน่อย
น้ำราดเป็ด
ไม่ใช่ปลาหวาน
อร่อย
แล้วก็
กุ้งใหญ่มาก
อันนี้ ต้มยำ ดูต้มยำอ่ะดูกุ้งที่อยู่ในต้มยำ ใหญ่อยู่นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผม จิ้มน้ำซุปหน่อย จิ้มน้ำซุป นี่ น้ำซุปนี่จะมีความเปรี้ยวนำนะ
มันมาแล้ว
น้ำใสๆเปรี้ยวนำนะครับ เป็นรสชาติที่จัดจ้านพอสมควรเลยนะ
โอ้ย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 
กุ้งดี
ต้มยำแห้งอร่อยมาก
กุ้งดีครับ กินแม่ผมว่า ต้มยำแห้งอร่อย
น้ำอร่อยมาก
นะ ต้มยำแห้ง นะ เราสั่งมาทั้งต้มยำแห้งแล้วก็ต้มยำที่เป็น ปกติ เดี๋ยวลองชิม นะครับ เนื้อปลากระพงเลยนะ ต้มยำแห้งเขาจะแบบรสชาติมีความจัดจ้าน มีความจัดจ้านเลย อร่อยนะ กินกับข้าวนี่พอดี กินกับข้าวพอดีเลย ร้านแต่นะทุกคนนะ ลองมากินดู เปิดวันละ2 รอบ รอบเย็นก็คือ 5 โมงแล้วไปปิดประมาณ2 ทุ่ม วันพุธปิดนะไม่ต้องมานะ แล้วบางวันที่เป็นช่วงเทศกาลนั้นเช็คกันอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเช็คบิลออกมาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวฝากติดตามชมนะครับวันนี้ที่ร้านแต่สงขลาอร่อยมาก ครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับที่เรามากินที่ร้านแต้เฮียงอิ้วนะครับสั่งไปทั้งหมด6เมนูข้าว2จานแล้วก็มีน้ำชาฟรีนะทั้งหมด เพื่อนๆเดาซิว่าเท่าไหร่นะครับ660 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าราคาดีนะแล้วก็ไม่แพงนะครับผมนะใครสนใจก็ลองมานะครับแวะมาทานกันดูนะที่ถนนนางงามสงขลาแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นร้านหนึ่งนะที่ใครมาก็ต้องลองมาทานสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อฝากติดตามชมด้วยนะครับ